เนทเปิดรูปได้เลยครับ นี่คือรูปที่ผมถ่ายไว้ มันก็จะมีบางคนที่ไม่เชื่อ บอกว่าเก้าอี้หรือเปล่า ใช่มันเป็นเก้าอี้ แต่ตรงนั้นมันไม่มีใครเลย
อืม
ผมอยู่คนเดียว มันไม่มีใครจริงๆ ไอ้ตรงเนี้ยมันร้าง คุณดูสภาพมันสิ ไม่พร้อมการใช้งาน ประมาณ10 ปีแล้ว ผมเคยไปทำงานที่สระแก้ว ตอนนั้นพี่ทำเป็น co-producer รายการทีวี หน้าที่พี่ก็คือว่าพี่จะต้องพาทีมไป นั่งรถตู้ไป พี่จะคุมทุกอย่างเลย ทั้งสคริปต์คิวถ่าย แขก
อืม
ทีมงานทุกคนจะต้องขึ้นอยู่กับพี่คนเดียว เป็นกองเล็กๆ5 คน แล้วหัวหน้าเขาก็สอนว่าให้ทำทริปแบบว่าให้มันรอบคอบอ่ะ เพราะว่าทุกการเดินทางมันคือค่าใช้จ่าย ทุกอย่างก็ควรจะจองไว้ก่อน แล้วเราก็ไปถึงแล้วเราก็พักเลย แล้วเช้ามาก็ถ่ายเลยอะไรประมาณนี้นะ ตอนนั้นพี่ยังอ่อนประสบการณ์มาก พี่ไม่ได้จองโรงแรมไว้ที่สระแก้ว เน้นไปหาเอาข้างหน้า แล้วก็ปรึกษากับทีมงานแล้วว่า เอ้ย ไอ้พวกเก่าๆ ตากล้องเก่าๆ แก่ๆกว่า มันก็ เฮ้ย ดูเอาข้างหน้าก็ได้ มันไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเตรียมหรอก ไม่ต้องจองหรอกอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นน่ะทำงานเสร็จ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเนี่ย ซึ่งเรารู้ตัวแล้ว กูโดนแน่ๆ เพราะกูยังไม่ได้หาโรงแรม กูต้องโดนรายงานแน่ๆว่าไอ้หมีแม่งบกพร่อง เพราะเราไม่ได้เตรียมไง เราไม่ได้เตรียมโรงแรมไว้ก่อน ไม่ได้จองไว้อย่างเงี้ย ไม่ได้ทำข้อมูลไว้เลยอ่ะ ก็เลยคุยกับพี่รถตู้ว่าโอ้พี่มันดึกงี้แม่งจะมีไหมวะ พี่ตู้ก็บอกเดี๋ยวลองขับหาดูก่อน ทีมงานก็เหนื่อยกันมากแล้ว ก็ขับหาดูเว้ย ไม่มีที่ไหนว่างเลยสระแก้ว ตลาดนะ
อ่า
ไม่มีเลยนะ จนตัดสินใจกันนะว่า ลองแบบ Love Hotel ไหม เผื่อจะมี
อ่ามารูด
นะครับ แนวนั้นแต่มันไม่มีม่านรูดนะ
อ่า
มันไม่มีตัวม่านอะรูด
อืมอืมอืม
แล้วคิดว่ามันเป็น Love Hotel แน่ๆเลย เพราะว่าแม่งว่าง แล้วราคาถูกมาก อย่าไป search หาดูนะ เดี๋ยวพี่ติดคุก เดี๋ยวเขามาฟ้องพี่นะครับ มันราคาถูกมาก แล้วก็ บรรยากาศมัน พี่จำตัวโรงแรมไม่ได้ว่าเป็นยังไง แต่ น่าจะเป็นแบบ น่าจะมีตึกแล้วก็มีห้องแยกๆนะ จำไม่ค่อยได้จริงๆนะครับ ก็เข้าพักกัน เข้าไปในห้อง โอ้ม่านรูดแน่ๆเลย ข้างบนมีกระจกด้วย ว้าว
อืม
<laughs> แล้วก็เตียงมันก็เป็นแบบวงกลมเว้ย <laughs> ไอ้สัส
อ่าฮะเออเออ
เตียงแม่งเป็นวงกลม ผ้าปูที่นอนสีชมพูผสมม่วง แล้วปลอกหมอนแม่งมีแบบลูกไม้อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็บอกพี่ตากล้องที่เป็นรูมเมทพี่นอนข้างบนไป ผมเสียสละ ไม่ได้ผมเสียสละหรอก เรายังเด็ก แล้วก็นอนข้างล่าง นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะทำงานเยอะ ก็คือจะมีโน้ตบุ๊กเครื่องนึง เอาไว้รับตัดงานตอนกลางคืน
อืม
พอทุกคนนอนกันแล้วอ่ะ พี่ก็เอาเบียร์ติดมาจากข้างนอกกันนะ2 ขวด ถือไปกับโน้ตบุ๊ก ก็ไม่อยากทำในห้องอ่ะเพราะว่าพี่ช่างภาพแกเป็นคนดีอ่ะแกรีบนอนแกเป็นคนแบบเคร่งศาสนาเข้าห้องปุ๊บแกนอนเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากกวนเขา นะครับแล้วก็หอบคอมหอบเบียร์ไปตัดงานรับจ็อบเนี่ยพี่ก็เดินหามันก็มีศาลาใช่ไหม ศาลาที่มันเป็นซุ้มๆอ่ะ
อ่า
แม่งยุงกัดแน่เลยว่ะไม่เอาไม่เอาเดินไปอีกที่นึงตรงนี้แม่งก็เป็นม้าหินไม่เอาไม่เอา เดินไปอีกที่นึงเจอสระว่ายน้ำเจอสระว่ายน้ำ
อืม
เปิดไฟไว้สลัวสลัว เฮ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอวะก็จะโงกหน้าไปดูเฮ้ยดีเว้ยมีสระว่ายน้ำด้วยแล้วมีที่นั่งแบบที่นั่งให้นั่งพักอ่ะพี่ก็เอาคอมไปเสียบปุ๊บเปิดเบียร์กินกุกกักกุกกักกุกกักตัดงานไปก็แก๊กยืนตัดด้วยนะแบบว่ามันเป็นเหมือนเป็นบาร์เป็นอะไรเงี้ยก็ทำไปทำมาแม่งงานไม่เดินเลยเว้ยมัวแต่ตบยุง
อ่า
ไม่สนุกเลย
อืมอืม
ก็เลยรีบกินเบียร์ให้หมดแล้วก็พับคอม แล้วก็ลองมองสระว่ายน้ำอีกทีนึง เฮ้ยมันร้างมานานมากเลยเว้ยสระว่ายน้ำอะ สภาพแบบมีแต่ใบไม้แล้วก็แบบกระจก แตกขอบยางหลุดอะไรพวกเนี้ย พี่ก็คิดในใจว่ามัน ดูน่ากลัวจังเลยเว้ย ถ่ายรูปไว้หน่อยดีกว่า ก็หยิบ iPad 2 ขึ้นมาซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับตอนนั้น iPad 2 กล้องมันยังไม่ได้เทคโนโลยีดีเหมือนสมัยนี้นะ มันยังเป็นแบบ
อืม
พิกเซลมันยังต่ำอยู่ ก็ถ่ายรูปมาเพียบเลย หลายมุม แล้วก็เดินไปปิดไฟตรงสระว่ายน้ำอ่ะแล้วก็เก็บของไปนอน ตื่นเช้ามาระหว่างนั่งกินข้าวพี่ก็เปิดรูปดูจะอัพเฟซ
อ่า
ตอนนั้นติด Facebook มาก พี่ก็เปิดรูปดูรูปนี้ครับเนทเปิดรูปได้เลยครับ
มีคนลุกอะไม่อยากมองอ่ะรูปเนี้ย
นี่ครับ นี่ครับนี่คือรูปที่ผมถ่ายไว้ตอนนั้น ผมไม่ได้โฟกัสอะไรเลยนะ ไม่ได้รูปนี้ไม่ได้ผ่านการทำภาพใดๆทั้งสิ้น แล้วเพิ่งมาวงเมื่อวาน แล้วผมก็อัพรูปลงไปในเฟซเว้ยว่า เฮ้ย ทุกคนเห็นอย่างที่เราเห็นไหมซึ่งผมก็เขียนบรรยายไว้นะว่าวันนั้นผมไปทำอะไรบ้างนะครับ ผมเขียนบรรยายไว้หมดเลยว่าไปสระว่ายน้ำไปอะไรพวกนี้แล้วเจอนี้แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ ซึ่งไอ้รูปเนี้ย คนที่เป็นเพื่อนกับผมอะ ในเฟซอะ บางคนเขาเห็นนะ บางคนเขาก็ไม่เห็น แล้วทุกครั้งในเวลาระยะเวลาผ่านมาเนี่ยเอารูปรูปนี้ไปเปิดให้ใครดูอะเวลาเขาคุยเรื่องผีกันนะ
อ่า
พี่จะมีไม้ตายพี่ก็คือรูปนี้ เพื่อให้เพื่อนๆประทับใจแล้วก็เปิดให้เขาดูว่าเนี่ยกูเคยเจอแบบนี้มาเนี่ยผมเคยเจอแบบนี้มาเนี่ยพี่เคยเจอแบบนี้มา ทุกคนจะพูดไปในทางเดียวกันหมดว่าใครนั่งอยู่อะ
เออเออ
มันก็จะมีบางคนที่ไม่เชื่อ บอกว่าเก้าอี้หรือเปล่า ใช่มันเป็นเก้าอี้ แต่ตรงนั้นมันไม่มีใครเลยผมอยู่คนเดียว
อืม
มันไม่มีใครจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันร้างคุณดูสภาพมันสิไม่พร้อมการใช้งาน แล้วมันเป็นเวลาดึกมันไม่มีใครมาว่ายน้ำตอนดึก คอนโดก็ยังไม่ให้ว่ายเลยโรงแรมก็จะให้ว่ายได้ไงคือเกิดจมน้ำตายมา แต่เห็นเนี่ยไม่ได้โฟกัสนะหรือว่าเป็นเพราะแอปปะวะ
อืม
รูปมันออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยครับคือรูปที่ผมไปเจอที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งที่สระแก้ว คุณอย่าไป search หาอย่าไปอะไรนะเดี๋ยวเขามาฟ้องผมผมแค่บอกว่าจังหวัดสระแก้วเดี๋ยวเมื่อกี้ผมหลุดตอนแรกผมจะบอกจังหวัดอื่นด้วยซ้ำอันนี้คลาสสิกที่สุดที่เคยจับภาพได้ ครับผม
เออ
ว่าไงเน็ต
<chuckles> น่ากลัว <chuckles>
เหมือนไหมเน็ตลองซูมได้ไหม
เออ
ให้เพื่อนๆเห็น
อา อา
อ่ะมันเก้าอี้ยังไงครับมันมีพาดลงมา
ใช่ แล้ว
แล้วมีแขนหน้า
มี มีหัว <chuckles> มีหัว
แล้วมันเหมือนผู้ชายใส่ชุดสีดำอ่ะ โอเคข้างหลังเป็นเก้าอี้แหละแต่ว่า อาจจะด้วยกล้องหรือเปล่าเพราะตอนนั้นกล้องมันยังแบบไม่ดีมากอ่ะมันเลยได้พิกเซลอย่างนี้ เนี่ยฮะ
คือ
ครับผม
ถ้าดูริ้วที่ลงมา อย่างเงี้ยพี่ ตรงส่วนเนี้ย
อือฮึ
ตรงส่วนเนี้ย
อือฮึ
เก้าอี้นี่ก็ไม่มีนะ จะว่าเป็นลายเก้าอี้มันก็
ใช่ไง ไม่มีไงก็เลยรู้สึกว่าแปลกมาก
ใช่มัน ที่พักในโรงแรมสระน้ำเนี่ย
ที่พักมันเก่ามากไหม
เออ เก่าไหม?
ตัวที่พักเก่าครับ คือต้นไม้ก็ไม่ค่อยตัดอ่ะแล้วถ้าจำไม่ผิดค่าห้องถูกมากประมาณ350บาทได้อ่ะหรือ 390ราวๆเนี่ยครับ
อา ๆ
ถูกมากเลยนะสำหรับห้องที่แยกมา
เออมีคนบอกเหมือนนั่งมองฟ้า
เนี่ยแต่ก็ เหมือนคนนั่งอ่ะ
เออ เหมือนเขาแหงนหน้านะ
เหมือนคนนั่งหรืออะไรนะ
เออ
ในสระมีน้ำนะ มีน้ำแต่ว่าน้ำมัน คุณนึกภาพน้ำมันมีตะไคร่อ่ะนึกออกไหมมีใบไม้ลอยมีอะไรอ่ะแล้วอันเนี้ยผมยกขึ้นมาถ่ายผมไม่ได้อธิษฐานก่อนนะผมถ่ายของผมเล่นๆอ่ะแบบครึ้มๆเมาๆแบบว่ากดแจ๊ะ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 กะเอาให้แม่ดูไม่ได้ตั้งใจถ่ายหรืออะไรเพราะว่าจะถ่ายให้แม่ดูว่าโอ้โหแม่สระว่ายน้ำแม่งโคตรเก่าเลยอะไรประมาณเนี้ย
เออ ๆ อืม อืม แต่มุมตีบสระแปลก ๆ เปล่าวะพี่ มุมตีบแบบวิ่งไปแล้วตรงนี้มันแคบๆ
ใช่ๆมันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูมันคล้ายๆสามเหลี่ยมตรงขอบข้างบนมันจะแคบลง
อะ
ซึ่งอันเนี้ยเราดูจากภาพเนี่ย เขาเหมือนนั่งตะแคงอยู่อะนึกออกไหม
ใช่ ๆ
นั่งบิดตัวไปทางซ้ายของเขาอะ มันก็แปลกๆดีครับ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะทริปเนี้ยเจอเรื่องราวนั้นด้วยไอ้ที่หลับตาแล้วเจอผู้ชายอะแต่ลืมตาเราไม่เห็นน่ะ
เออ ๆ
ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะมันนานมากแล้ว แล้วก็เคยมีไปสระแก้วทีนึงที่รีสอร์ท X อันนี้ก็มีคนเจอเหมือนกันอันนี้ก็แปลกเดี๋ยวเก็บขออนุญาตไว้เล่าตอนหน้าแล้วกันว่า